สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปตามสัญญาที่ผมเคยบอกไปว่า จะรีวิวภายในของรถกระดาษ นะครับ ผมที่มันไม่ครบ1 เดือนเพราะว่าผมอยากเปิดแล้วนะครับ แถม องศามันก็ไม่ตรงแล้วเลยใครทำมาฝีมือใครก็ไม่รู้ แต่ก็สวยอยู่นะ มาเปิดกันเลย เดี๋ยวผมเปิดให้หน้า ทุกคนดูเลยนะในกล้อง ให้ เก็บว่าได้ รอยที่เขาพันแล้วมันอยู่ตรงไหนบ้าง ต้องตามนี่ไง เจอ อุ้ยขาดเลย อย่าให้หัวใจของ KFC ขาดอ้าว ไม่ทันแล้ว นั่นเกิน อ้าวไม่ทันแล้ว นี่นะครับมันก็ขาดขึ้นมาแล้วหัวใจสีส้มหาย คำว่า รถยังอยู่แกะคำว่ากระดาษหายมาเปิดกันเลย ภายในมันจะเป็นยังไงนะ เอ๊ะทำไมยังเป็นหออีกอ่ะอย่าบอกนะว่าต้องแกะอีก ไม่ใช่มั้งซักทำแม่ง มันแกะกันเลยนะ มันมีก็หลายชั้นนะเนี่ยเอ้ยมีอันนี้ ว่าผมจะไม่ทนแล้วนะถ้ามันมานั่นดีกว่าเฮ้ยเริ่มเห็นแล้วอุ้ยสองตัวนี้เองเหรอ เนี่ยตัวเล็ก อันนี้ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กนี่ก็น่ารักนะเนี่ย น่ารัก อันนี้ทุกคน อันนี้โอ้ทำไมสวยจังครับ โอ้ไม่เห็นมันเป็นรอยมันเป็นรอยน่าจะเป็นแบบนี้มั้ง แบบไหนนะแบบเนี้ย แปลงร่างเป็นนกเอียนสีเดี๋ยวผมไม่นั่นให้ดูเดี๋ยวผมเป่าให้ดูนี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเป่าเลยนะครับว่ามันแรงไปถึงไหนโอเค เกือบลงรูเลยนะครับ คันนั้นไม่เป่าผมรู้แล้วว่ามันไม่แรง นี่เขามีอะไรเพิ่มไหม ไปตัวนี้เบอร์เกอร์ พลังงานกินเข้าไปกลายเป็นเดี๋ยวนี้ โอ้ยก็สวยนะแรงเงาสวย ใครทำวะ เอ้า ลืมไป ตู้จดหมายนั่น อะไรวะ